ยินดีต้อนรับสู่ช่องเฟื่องบุญชู ชาแนล ค่ะ นี่นะคะ ช่างพงก็กำลังเชื่อม คิงพาวเวอร์โฆษณานานมากนะ
อู้อ่านเบิ่งดูฟังครับตัดจังไหน ฮะเจออีกแล้วเหรอ เออบ่ได้เชื่อมยาก
หลายเจ้า
เป็นหูรุ่นไหม
พอมันมุ่นเกินไปถ่ายโฮโซกับท่า ต้องทางของ
เชื่อก่อนแล้วอยู่ที่
มุ่นเดียวกัน
อ๋อ
ก็หายมันเจ้าหายอยู่บ่
มา
เหมือนเฉย
มาแล้ว
หายค่อยน่ะ ว่า หายค่อยบ่ โอ้ขึ้นสีแห้งแล้วมารอบนี้แห้ง หอมมากเลย
เข้าแล้วนี่เข้าสีแล้วนี่
หอมมาดามกินชื่นใจ
พอไหมนะ
เอาไปในมาดามดู
ว่ามันโครงการเลย
ฮะ มาดามมันชื่นใจไง
แต่ละเม็ดนี่เออนี่ระดับนี่
เอาเจ้าฟางหัวเราะใหญ่เลย
ได้แล้วบอก
ปะฟาง
กลับมาอีกแล้วนะคะ
ฟางไปช่วยยกไอ้นั้นมา
ในคลิปนี้เนาะ
ถังน้ำสีแดง
เรา ได้แล้วนะคะ
ฮะ
เด็กนะ
เดี๋ยวไม่เอาน้ำ
ถังน้ำสีแดงไหนนู่นนะ
เออถังสีแดงนู่นน่ะ
ไป ไปฟางไป
เอามาใส่น้ำแช่
กำลังเสริมอยู่ข้างล่างนะ
เดี๋ยวเราจะไปช่วยยกถังน้ำก่อนไปนู่นอยู่นู่น
ข้างบนนะ เชื่อมเหล็กเนาะ
นะ
เนี่ยมาแช่ตรงนี้หน่อย มันไม่มีน้ำมันไม่มีของมันก็ไม่หนักหรอก
เตรียมตัวเลยทีเดียว
บ้านเขาลายแบบนั้น
ใช่ใช่เขาทำลวดลาย
น่าจะโยนไปตรงโน้น นั่นน่ะตรงนั้นเลยเอาไว้หัวลงไปเลย
ไหน ไม่เอา เราพี่ของเขาไปไหนพูดพี่นะ
เออลบปีหน่อย ลบปีหน่อย
โอ้ติ๊กโตนะในเด้ในเด้ ไม่ลบพี่ไม่เก็บ เอาไปไหนกัน
ไปมาลืมหมดเลย นี่เดินโมทางไหน
เอ๊ะตื้อไปตื้อ
ฮะ
ตื้อได้เนี่ย
เตือนน่ะ
ใครมาดื้อ
ตื้อกี่เธอ
เต้นี่ ตุกแตรแม่น้องยั่วแตรเลย
นี่จ้ะ
น้ำมันจะได้ไหลมาทางนี้
ช่วยลูกม้วน
ฮะเฮ้ยชบ
เอาเพียงแค่นี้ก่อนนะครับทุกท่าน กดไลค์กดแชร์กดติดตาม
แต่อันนี้ยกเข้ามาปีไหว แต่อันนี้ยกเข้ามา
นี่มาตุกแตรนี่ไอ้ใครจะกินเดินโมแตรเงี้ย
ปิดไงนะพ่อ
ยีหนอ
โอ้บิดเนาะ
เอามันปิดบอก โอเคแล้วค่ะ
ไปถึงร้องนะ แล้วไปหมกตกนี่ เออหน่อย โอ้เป็นจีนจ้ะ
เจ้าปอนสุดจัดจริงๆเราได้2 คลิปเจ้าปอนได้5 คลิปนะพี่น้องนะ โอ้โห เขาทำงานกันเป็นทีม ส่วนเรานี่
แม่ไม่ได้ซื้อมาเนาะ
เลี้ยงไปเลี้ยงมา
หนูนั่งชาร์จโทรศัพท์หรือเปล่าลูก
ไม่นี่
อ๋อ
ดูไหมพ่อ เขาได้5เราได้2ก็เอาเนาะ เราช้าเด้กว่าจะใส่ตัวหนังสือทำสี
อะไรนะหนูว่าอะไรนะ
แม่ไม่ได้ซื้อมาเหรอ
ซื้ออะไร
น้ำซุป
ฮะ ซื้อน้ำส้มมาทำไม
มาอีกแล้วเว้ย
อ๋อไม่ได้ซื้ออะไรไม่ได้ซื้อ
พูดยังไม่จบมาอีกแล้ว เตรียมงาน โอ้พี่เอ็นเขาไม่เขย่าหรอกพ่อเขาไม่มีแฟน ไม่หรอก ใครจะไปเขย่าขนาดนั้น ยาก เอาไงอีก
มีเด้อน้ำเด้อ
เอาในก็แต้มมาทัน
น้ำเด้อน้ำ โอ้ย
อันนี้แต้มบ่อันนี้นะมันก็เชื่อม
คือที่สองครับคนนั้นแล้วผมพูดบอกว่า ส่งมาจน
เอาค่อยได้ไม้ยาวเนาะ
โอ้ ไม้ยาวนี่เอง
ของใหม่ของใหม่
โอ้ไม่เหนื่อยถือกล้องอีกต่อไปเนาะคาด
ไม้ยาวไม่ได้เอามาอยู่
นี่
อันโธ
บ้าน
่
ทำเซลก็ได้
ในเรามึงกันนะ
โอ้โหไม้นี้ยาวกว่าไม้
ก็ได้
เอามาลองมึง
แม่มาต่อยอีก
คักกว่านั้นดิ
นี่
แอนตีมวยมา
เนาะเราก็สามารถแบบ
มันก็ดีกว่าอันสั้นเนี่ย
ตำรวจ
ถ้าเป็นสั้นเท่ากับสีถือเมื่อยเนาะ
อืม
แมน
นี่ก็คือสามารถแบบ
สั่งบอก
อย่างนี้ได้เลยเนาะ
จึงไว้ในเอวเจ้าของก็ได้
อยากได้ดีละแล้วจะดูสองมาหาผัว
อ่ะตั้งกล้องนั้นถ่ายเลยลูกเดี๋ยว
มันจะรู้
หยุดก่อนเฮ้ย
แม่ไปโหลดคลิปอันนี้ก่อน
เอาเงินเอาไปซื้อไข่เด้อฉันสิบอกไว้เด้อเงินเธอเหลือจากบาทในบัญชีน่ะ หาพ่อจะบอกซื้อไข่เดือนนี้น่ะ
ไทยนะ135 บาท
เออบางเที่ยงน่ะโตบลาเป็นบ่อทอด
กล้องอยู่ตัวนี้
บอ
ไข่โตกินหน่วย
นั่นเลย
แสบอีหลี
นึงน่ะ เออตัวยา
เดี๋ยวนี้
ซอสเด็ด
ต้องซื้อหยังทั้งนั้นเก็บเงินเอาไว้
ซอสเด็ด
ได้ยินเสียงอะไรเนาะ
ไปซื้อไข่
ไปแล้วนะ
มามามา
อะไรแก
โอ้ยแม่แกนั่นนี่ก็อยากได้อันนั้นก็อยากได้นี่
อะไรกินขึ้น เออ
บางเที่ยงหันขอทอดไข่
อยากได้อยากได้
ก็พอดีแล้ว ไม่อยากได้
ก็พอดี ลดหุ่นในตัว
ไม่ตัว
เนาะ
ดีนะใส่ลูกหนึ่งอันนี้ยังไม่ได้กินเลย
ตอนแรกนี่อีกหน่วยหนึง
ไม่อย่างตันเล็กบ่นี่นะ
มื้ออื่นอีกหน่วยหนึง
อันกดลงมาจะมาเนี่ย
เอ
ดึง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 ลงมาอ่านั่นดี
อ งานดี
นี่
มันก็บิดเบี้ยววัดไป
นี่
จับเสือได้ไหนเอ้ย
เออ
นั่นดีแจ๋ว
แต่เจ้าของบ่ปินเนาะมันก็บ่เป็น
แล้วมาขูดอีกก่อน
ฮะ
แล้ว
อะไรจะขุดเองผมขุดให้ไม่ยาก
แอน แอน คลิปนี้แอนแอน
นี่บอก
โอ้ของเพชร
แอนแอน ตนาวะ เฮ้ย
พอแล้วเฮ้ยโอ๊ย
เฮ้ย
บอกอ่านคลิปมาเปื่อนเจียง
เล่นบ่
ไงแน่ฮะ
บ่
เออเดี๋ยวได้อมหาวประชุมแสดงบองแท้ บองปราทา ลุงพลเรียกประชุมด่วน
เรียกไอ้เจ้าลง
แอดแอนโดนแล้ว
หวานไม่หวาน
โดนอะไร
หอยล้มซึมลงไปพอแหงแล้ว
ที่เรียกประชุมนะ
ใครโดนแล้ว
แอดแอน
โดนอะไร
ไปที่ขึ้นข้างบนไปนี่
มองตั้งหัวข้อไงที่เมื่อเช้าแอนโดนรุมไง
ศาลาว่าง
ที่โดนรุมอยู่ตรงนู้นน่ะ
โดนรุมเรื่องอะไร
เอาก็ที่กล้องทุกกล้องไปหาแอนไงเมื่อเช้าอ่ะ
ศาลาว่างเจ้าก่อนตกใจหมดเลย
อ๋อ
โอ้ยหนอ
โอ้ย
เออมันกดลงมาดีเลยครับ
อุ้ย <laughs> ไม่รู้เรื่องเลย
มาเดี๋ยวคอยสิขึ้นไปกดเดี๋ยวจับเด็กไว้
ก้าวไปแม่ขึ้นไปโกดให้แน่
มาจับ
เดี๋ยวค่อยๆขึ้นไป
ก้าว
จับมาจับเล็ก
มันสิถือไป
ไม่ได้แล้วขึ้นเถอะ
หัวใดวะเออนี่แหละแก้วอุ้ย
เอ้ยท่านี้ท่านได้แต่ใดมา
ไปแล้วนะมันอยู่ไหน
โอ้ ไม่ต้องไปแล้วจัดเอง
ให้มันอยู่ก่อนเออนั่นแหละคือกลาง เฮ้ยเด็กบิดเด็กบิดเด็กบิดเลย
จับแน่เห็นว่ากระดาษย่านๆเนี่ยนะ
ยังเงี้ยตาขึ้นไปแม่เจ้าก็ได้
นายอย่าไปแนมเบิ่งเพิ่น
เอออย่ามองตาขึ้นไป
ให้คนติดตะกันเจ้าจังอันนั้น
เราก็ยันอันนี้เนอกถึงตาลงตาบอดมันเมียทีมแบบนี้
ก้มลงไม่ต้องแหงนขึ้นไป
เดี๋ยวให้เมียบอกว่า
อ่า
งานพอ
ตลอด
ออกมาบัดนี้
ออกมาบัดทีนี้
เดี๋ยว
ห้ามแหงนขึ้นไป
เดี๋ยวมันสิรุดอีกแต้มดีๆก่อน
อย่าออกมาอย่าใจแงนขึ้นไป
เอาใส่ไม่ระดับนะตึงอยู่
แว่นตาไปใส่ไว้คือว่ามาให้นายใส่
โอ้ยเหลี่ยมนั่น
นั่นเลย
อ่ะนี่ละ
เอาเบิ้งเตะไหม
บาดหวดมือข่อยเฮ็ดเงี้ยนมีคนซอยข่อยบ่น้อพี่น้อง
อ่ะนี่ละ แต้มเลยไปถือไว้อยู่
บ่ก็สิเมื่อบ้านพอดี
คนที่ลงไปเตะข้างใต้มันนี่บ่
เมื่อบ้านพอดี
แม่คือว่าแบบนี้
อุ้ย
โอ้ย
เกือบแล้วช่างพง
ต้องตั้งหัวข้อตรงนี้แล้ว
สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องเฟื่องบุญชู
โอ้ยเนาะยากเลยเนาะ
Channel
จ้าง
อย่าลืม TP Coffee TP Skin ในนามช่องเฟื่องบุญชู
พอเนี่ย นะ
Channel ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ไม่เอาแล้วบ่สร้างที่นี่
เออเอาอันนี้ละบ่ต้องเอาแล้วละสร้างเน่งนี่เอาอีพ่อเนี่ยละไป
เสียใจกันทันหัน
ได้บ่